เคครับเราจะ ulti ใส่ไอ้นาคอส headshot มัน fucker อ้าวเรียบร้อย buff ผมนะครับ แต่ว่าผมไม่ให้นะครับ เอาตายครับ headshot มัน fucker รอนาคอสมานะครับ นาคอสเขาก็จะเข้าแล้วก็จะออกนะครับท่านผู้ชมดู step เขาดูไม่ยากนะครับนี่เข้าแล้วก็ออกก็โดนผม ulti ตาย เรียบร้อยเอากาลี headshot มัน fucker เรียบร้อยรอโลกิรอก็ผมจะใส่สุดเลยโอเคครับต้นไม้ของพ่อลาก่อน headshot มัน fucker เรียบร้อยสามพันเลยอะโอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Tulen ป่าเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผมแฮ่เฮียอะไรเนี่ยครับผมเวลาเล่น Tulen นะครับอัพ skill สองก่อนนะครับต่อให้เราจะเล่น Tulen ป่า Tulen กลาง Tulen roam Tulen fighter Tulen carry อะไรก็แล้วแต่นะผมต้องอัพ skill สองก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นแบบ rank มาก็คือแบบโอ้โหเจอแบบอะไรซาต้า roam ตัวอะไรแปลกๆ roam ตั้งหนาไม่รู้ผมก็ปวดหัวมากเลยนะครับอย่าเล่นเถอะครับแบบเอาซาต้ามา roam อะ ถามว่ามันเล่นได้ไหมซาต้า roam อะซาต้ามันบางคนเขาบินเก่งก็จริงนะท่านผู้ชมแต่ว่าแบบ คนอื่นเล่นลำบากไงก็คือมันไม่มีตัวยืนให้แบบแล้วเกมนั้นมันเป็นยอนไงแบบมันไม่มีตัวยืนให้ยอนแบบยิงฟรีอะ เข้าใจไหมเออเอาซาต้ามา roam ก็จริงแต่แบบ อ่าซาต้า roam อะอาจจะเล่นง่ายไอ้แค่แต่ว่าคนอื่นอะเล่นยากเอาจริงๆแต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ Tulen คลิปนี้หรอกนะผมผมก็อยากมาบ่นไงเพิ่งไปเจอตาที่แล้วโอ้โหโดนนาคอสงัดไปหนึ่งทีเอ้ยผมลืมไปไอ้เหี้ยเอ้ยนาคอสมันแรงนะผมต้นเกมอะ โอเคไม่เป็นไรครับผม อย่าเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสียเป็นงี้ละ โอ้ยภาพจัดเลย นี่ครับผมแพนด้าเข้ามาตีหัวแบะไปหนึ่งที สวยครับผมแพนด้ามาเก็บงาน โอเคอย่าเพิ่งใจเสียครับอย่าเพิ่งใจเสีย ผมก็จะไปฟาร์ม buff แดงเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมไม่มีอะไรนะครับ โอเค เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับช็อตนี้ ต้องรีบฟาร์มนะครับ แล้วผมตายต้นเกมด้วยไงประเด็นอ่ะ เฮ้ยแบตหลุด โอเคเราก็จะออกชิ้นที่สองเราก็จะออกรองเท้าเจาะเวทนะครับ หรือใครจะออกรองเท้ากันซีซีก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าออกรองเท้าเจาะเวทไปเลยนะครับเพราะว่าป่าต้องเล่น damage แบบสุดๆไปอยู่แล้วนะครับ เอาเฮ้ยนาคอสมาครับเรียบร้อยโลกิเดิมนั้นก็ตายสิลูก เฮ้ยมันมาอีกแล้ววะตายไหมนะอุ้ยไม่ตาย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนช็อตนี้ผมว่าต้องถอยครับ ถอยถอยเพื่อนถอย เรียบร้อยตาย เนี่ยผมเขาเอาบันนี่มา roam ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าบันนี่มา roam ได้หรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นเขาเอาบันนี่มา roam แล้วเขาแบบมั่นใจมากนะแบบกดขอเลือกคนแรกเลยอะโคตรเอาอะบันนี่อะ เอาเรียบร้อยแพนด้าหนึ่งร้อยห้าดาวกูตายแล้ว โอเคครับแล้วก็จะรีบเคลียร์ creep นะครับ โอเคครับเหมือนเพื่อนจะเกิดอาการแป้น e-sport แล้วนะครับจังหวะนี้ อย่าเพิ่งใจเสียครับอย่าเพิ่งใจเสีย ตายต้นเกมไม่ได้ถือว่าเราจะพ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชม เราต้อง เอ่อมีการพลิกแพลงเกมนะครับ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ของพ่อมึงคิดเป็นต้นไม้ของพ่อมึงห้าวเหรอวะ โอเคเราจะไม่เล่นกับต้นไม้นะครับเพราะมันเป็นแท้งนะครับเอาไปเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะตายนะครับ โอเคนาคอยเขาไม่มาเอา buff ผมนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่เปิดมังกรผมมองว่าถ้าผมเปิดมังกรไปผมอาจจะไม่ได้มังกรนะครับ แล้วผมอาจจะเสียเวลาฟาร์มด้วยเอาจริงๆอะ เพราะว่าฝั่งเขานี่ต้นไม้ก็อยู่ตรงพุ่มเลนกลางเลยนะครับเมื่อกี้ ยังไงครับช็อตนี้ ไอตัว creep ไอตัว creep dark ตัวนี้มันจะเคลียร์ยากนิดนึงนะครับโอเคกาลีตายนะครับแบบนี้ สวัสดีครับน้องเรียบร้อย นิชัมระฟักเกอร์ โอเคเราก็จะฟาร์มต่อนะครับช็อตนี้ เฮ้ยเรียบร้อยทอนกูไปแล้วหนึ่ง ไม่นะทอน โอเคครับผมต้องแบกเพื่อนให้ได้นะครับช็อตนี้ เพราะว่าความหวังอยู่ที่ผมนะครับเอานาคอสเข้ามาแบบนี้ก็ตายสิลูก เรียบร้อย เฮ้ยอะไรเด้งวะ เฮ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โดนนะโดนนะโจ๊กเกอร์โดนนะ โดนนะโจ๊กเกอร์โดนนะโอเคเขา flick ไม่เป็นไรครับเขา flick ไปเขาก็เสีย flick แล้วครับ ถ้าผมถึงตัวก็ตายนะโจ๊กเกอร์เมื่อกี้นะเอาจริงอ่ะ คือเราก็จะเอามังกรเลยครับ ตอนนี้ยังไงเราก็ต้องได้นะครับ เพราะเราผมมีพานิชด้วย โอเคได้ปุ๊บก็ถอยนะครับ โอเคเหมือนเพื่อนจะล็อก ตายมาสวย โอเคครับเราก็ไปฟาร์มต่อเลยครับช็อตเนี้ย เฮ้ยแบตหลุดไม่หยุดเลยวะ โอเคครับเวลาเล่น Tulen นะครับพยายามเล่นกับ Thunderclap ไว้นะครับท่านผู้ชม มันดีมากนะครับเล่นกับ Thunderclap โอเคครับแล้วก็ พยายามเก็บ stack ไว้นะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยเหรอเพื่อน ขนาดนั้นเลยปะ โอเคครับเหมือนนาคอสเขาจะมาเอาเลนกลาง เขาเอาไม่ได้ครับเพราะโดนผมสกัดไว้ เอายากนิดนึงนะเพื่อนถ้าจะเอาป้อมเราอะ เหมือนโลกิเขาจะดักนะครับ ยังไงครับโลกิ โอเคครับ บอนนี่โรมนะครับเกมนี้ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า จบได้เราก็ต้องรีบจบนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเกิดทีเราก็อาจจะสู้ไม่ได้นะ เอาจริงๆอะ เฮ้ย โอเคครับผมจะ Thunderbolt ใส่นาคอส โอเค ไม่ตายครับ ต้นไม้ของพ่อบังไง ต้นไม้ของพ่อไม่บัง เมื่อกี้ก็น่าจะตาย โอเคครับ ต้นไม้ของพ่อตาย เรียบร้อย โอเคครับ หลบ ulti กาลีครับ แรงนะครับ บอกไว้ก่อน โดน ulti กาลีนะ แรงไม่พอ น่ารำคาญนะ ตอนนี้ผมก็เห็นโจ๊กเกอร์แคเอ้ย โจ๊กเกอร์เลน carry ฝั่งตรงข้ามบ่อยมากเลยนะ แต่ทำไมฝั่งผมเขาไม่เอาโจ๊กเกอร์มา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ผมก็เจอโจ๊กเกอร์บ่อยมากอะ โอเค ป้อมเราก็น่าจะแตกนะครับ โอเค ตายครับ เรียบร้อย เราสู้ได้อยู่แล้วครับท่านผู้ชม นาคอสแบบเราสู้ได้อยู่แล้วจริงๆอะ แต่ถ้าเจอพิวหน่อยๆก็อาจจะเล่นยากหน่อย ถ้าเขาหลบ เอ่อ skill หนึ่งเราโดนอะท่านผู้ชม skill หนึ่งเรานี่ก็สำคัญมากเลยนะครับ อารมณ์เหมือนแวนเอนจอยอะท่านผู้ชม ulti แวนเอนจอยสมัยเมื่อก่อนอะ ยิ่งใกล้ยิ่งแรงนะครับ แต่ถ้าเวลาผมเจอนาคอสเป็นเนี่ย เขาจะงัดแล้วเขาก็ถอยประมาณนั้นอะ โอเคครับ เหมือนเลนบนเขาจะโดนนะครับ ตอนนี้เราก็ดูทรงไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะไปเติมหรือเปล่า โอเคครับ โอ้ มันจะตายแล้วนะเพื่อน ดูทรงไว้ก่อนนะครับ โอเค ตายครับ กาลี เรียบร้อย headshot ยังไงครับช็อตนี้ เช็ค skill หนึ่งเช็คพุ่มได้นะครับ โอเคครับ เหมือนต้นไม้ของพ่อเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็จะออกเป็นกระทาแวมไพร์เลยนะครับ เอาไว้ดูดเลือดนะครับ Tulen ต้องเล่นอยู่แล้ว เหมือนเขาจะเอา dark นะครับ จากการอ่านเกม เอ ดับเบิลยู ซี ของผมนะครับ เฮ้ย เขาไม่น่าเอา dark ไม่น่าเอา dark แล้วนะครับ ทำไมเขาไม่เอา dark วะ ครับ เหมือนเพื่อนจะเข้าไปล็อกนะครับช็อตนี้ อ่า โอเค ต้นไม้ของพ่อตายครับ ก็โดนตีผม เรียบร้อย โอเค ผมก็ไหลได้เลยนะครับช็อตนี้ ใส่ได้ทุกตัวนะครับ stack ผมเยอะขนาดนี้ ดูดูดูลิง ดูลิง โอเค ผมก็อาจจะยังไม่เข้าสุดนะครับ เพราะว่าโดนไอ้ลิงสวนทีก็น่าจะร้องไห้อยู่นะครับเมื่อกี้นะ อ๋อ ยังไงกาลี เฮ้ย โจ๊กเกอร์มันแหลมนะเนี่ย โอเค ผมไปถึงโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ไม่น่าจะไปแล้วนะ ไปเลนกลางดีกว่า โอเคครับ เราจะ ulti ใส่ไอ้นาคอส headshot มัน fucker อ้าว เรียบร้อย อ้าว ไอ้เหี้ย นาคอสมันไม่ได้ตายนี่หว่า กาลีมันตายนี่หว่า โอ้โห รักเพื่อนมากอะ กาลีอะ อ๋อลิงลิงลิงจะทุบข่อยบ่ เอ้ยเอ้ยมัน flick เลยเหรอเต้นท่ายากวะเนี่ย โอเคครับเสีย flick ฟรีเลย ต้นไม้ของพ่อ เหมือนเขาจะเอาไอ้ buff ผมนะครับแต่ว่าผมไม่ให้นะครับ เอาตายครับ headshot มัน flick โอ้มาอย่างงี้ก็ headshot เดี๋ยวนะเพื่อน เอานาคอสไปดีเพื่อนช็อตไปหนึ่งทีไม่รอดครับช็อตนี้ยังไงก็ไม่รอด เรียบร้อย headshot มัน flick ช่วงนี้ผมก็อาจจะเล่นมึนๆหน่อยครับเพราะว่าไม่รู้อะท่านผู้ชมเวลาผมเล่น ตัวละครอะไรที่มันแบบเล่นแต่ตัวซ้ำๆมันก็รู้สึกเหมือนฟอร์มจะตกอะท่านผู้ชม ไม่รู้อะท่านผู้ชมแบบคนเรามันก็มีฟอร์มตกบ้างนะท่านผู้ชมเอาจริงๆมันจะเล่นโหดทุกตามไม่ใช่หรอก ก็ต้องมีฟอร์มตกบ้าง โอเคครับเหมือนแพนด้าผมก็จะเอาป้อมมาได้นะครับช็อตนี้ถือว่าสวยจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสวยจ้า โอเคครับเราก็จะเคลียร์ creep ก่อนนะครับช็อตนี้ ช็อตช็อตช็อต ผมจะออกมงกุฎมาเลยนะครับเพราะว่าอยากเล่น damage ไปเลยไง ไม่อยากออกเจาะนะครับ หรือเขาจะออกเจาะก็ได้นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเอาแบบออกกันออกแบบออกเจาะเอ้ยออกทุยออกกันเวททุกคนนะครับเราก็ออกเจาะมาได้เลยนะครับ ฝั่งนี้เขาก็เอ้ยฝั่งนู้นเขาก็น่าจะ ออกกันเวทมาเยอะอยู่นะครับเพราะว่า mage เราสามตัวเลย น่าจะออกกันเวททุกคนนะ เอาอย่างครับต้นไม้ของพ่อ โอเคเขาเสียของโลไปแล้วนะครับ โอเค buff ฟ้าขึ้นพอดีนะครับผมก็จะมาฟาร์ม buff ฟ้านะครับช็อตเนี้ย ตีไปครับตีไปครับ นี่ครับ Thunderclap ขึ้นพร้อมช็อตนะครับใครมาก็คือ Headshot Motherfucker บอกเลยนะครับว่าแรงจัดประหลัดบอก โอเคครับเปิดไอ้ Dark Slayer เลยก็ได้นะครับช็อตเนี้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับบอนนี่ roam กูไปก่อนแล้วนะครับ ไม่ชงไม่เช็คพุ่มไม่เพื่อนด้วยนะครับเอาโจ๊กเกอร์แหลมบ่โอเคครับเขาเหมือนเขาจะ flick เอาผมนะครับแต่เอาผมไม่ได้ไงโดน Thunderbird ผมใส่หน้าไปแล้วผมยังไงครับผมนาคอสแต่ลิงมาครับผมช็อตนี้เอายังไง มึงคิดว่ามึงกินง่ายบ่เข้ามาแบบนี้ เอาเรียบร้อย flicker เอ้ยยำกระหม่อมไปหนึ่งทีครับผมแพนด้ายังไงครับผมเรียบร้อย double kill ไปนะผมสงสัยเขาน่าจะไปดูช่องของพี่คนนั้นมานะผมแพนด้าตัวนี้ เรียบร้อยกาลีตายแล้วผม สวยครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาก็ตายหมดเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะมาเคลียร์ไอ้ Dark ตัวนี้นะครับ ผมว่าถ้าปล่อยเลทยาวเนี่ยผมว่าน่าจะแพ้นะเอาจริงๆอะ เฮ้ยหรืออาจจะชนะก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่ะมันก็อยู่ที่คนเล่นนะท่านผู้ชม แต่ผมมองว่าฝั่งเขาก็น่าจะชนะนะ เฮ้ยหรือฝั่งเราวะไม่รู้อะท่านผู้ชมอยู่ที่คนเล่น ท่านผู้ชมดูทันได้แคปผมดิโคตรเยอะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห คนนี้คือแบบต้นไม้ของพ่อคือแบบเป็นคนที่ใช้ skill คุ้มมากก็คือกูเจอหน้าทีไรก็คือแบบใส่สุดตลอดอะ ทั้ง flick ใส่ทั้ง ulti ใส่ทั้งตบโอ้โห ใช้แบบ skill คุ้มมากอะ เหมือนเจอเมื่อกี้ท่านผู้ชมแบบเขากด ulti เลยนะ เมื่อกี้เขาน่าจะกด ulti เคลียร์ creep หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เอานาคอสเรียบร้อย นาคอสนี่คือตานี้ก็เล่นยากจัดอะผมบอกเลยมีล็อกอยู่สองตัวในทีม นาคอสนี่คือแบบไม่ได้เล่นอะเอาจริง นาคอสร้องไห้อะถ้าผมเป็นถ้าผมเล่นนาคอสอะไอ้เหี้ยเข้าปุ๊บโดนล็อกปั๊บอะ มันไม่โดนบันนี่ล็อกก็โดนโลกิล็อกอะ อ๋อช็อตช็อตช็อตไปช็อตไปช็อตไปช็อตทีละนิดทีละหน่อย เอาเอายังไงยังไง เอาเรียบร้อยครับต้นไม้ของพ่อครับ ดูครับต้นไม้ของพ่อเขาเล่นสุดนะครับ คนนี้เขามาสุดมาเหนือตลอดนะครับโอเคเขาถอยแล้ว <coughs> เอาเรียบร้อยลิง ลิงมาทุบเพื่อนผมไง โอเคปล่อยลิงไปนะครับ อืม ถ้าผมเข้าลิงเมื่อกี้ผมก็น่าจะน่าจะได้ลิงอยู่นะ แต่ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไมกูไม่เข้าวะตอนนั้นน่ะ น่าจะห่วงเก็บไอ้ Thunderclap นะครับ ตายปะไม่ตาย เอาลิงก็ได้ เรียบร้อย นี่ครับ Thunderclap ขึ้นแล้วก็พร้อมเล่นนะครับ ช็อตไปอย่างทีเรียบร้อยจ็อกเกอร์เอ้ยไม่ใช่จ็อกเกอร์นาครอสบอกเลยนะครับว่านาครอสไม่ได้เล่นนะครับตอนนี้นาครอส เอากาลี headshot มันแฟกเรียบร้อย มาอย่างนี้ก็ตายสิไม่ยอมกลับบ้านไง ของชอบเลยนะครับ Tulen อะถ้าเจอตัวเลือดน้อยๆเนี่ย บอกเลยว่าไหลยับไหลยับ โอเคครับยังไงครับช็อตนี้ โอ้โห ulti เลยเหรอรอโลกิรอก็ผมจะใส่สุดเลยโอเคครับต้นไม้ของพ่อลาก่อนไอ้ช็อตไปฟักเรียบร้อยสามพันเลยอะโคตรแรง เอานะคอรัสเอ้ยลิงโอเคครับลิงกันลิงตาย ยังไง เรียบร้อยโลกิเอ้ยไม่ใช่โลกิจ็อกเกอร์ ผมรอนาคอสมานะครับนาคอสเขาก็จะเข้าแล้วก็จะออกนะครับท่านผู้ชมดู step ของเขาดูไม่ยากเลยครับนี่เข้าแล้วก็ออกก็โดนผม ulti ตายเรียบร้อย ก็คือเขาเข้ามางัดแล้วเขาก็จะออกแค่นั้นนะนาคอสอะดูไม่ยากเลยจริงๆครับผม เฮ้ยตัวนี้ก็มาสุดอีกแล้วนะ ulti มาเลยอะ น่ากลัวจัดน่ากลัวจัด โอเคน่าจะจบแล้วนะท่านผู้ชมเราต้องรีบจบนะครับถ้าไม่จบเราก็จะโอกาสแพ้เราก็มีสูงอยู่นะ เราไม่มีโลมอะ ตายครับเรียบร้อยเหลือต้นไม้ของพ่อนะครับ เอ้ยตัวนี้มันตายยากจริงๆนะต้นไม้ของพ่อน่ะ เรียบร้อยจบครับแพนด้าตีป้อม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะท่านผู้ชมบ๊ายบาย